สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำการติดฟิล์มนะครับ เพื่อจะทำแผ่นป้ายชื่อนะครับ อันนี้เป็น แผ่นทองเหลืองนะครับ ที่เราตีแปลงมาเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำผิวหน้าให้หยาบก็คือขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ จะเป็นกระดาษทรายน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ขัดไปแนวนี้เพื่อที่เราจะติดฟิล์มใน ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยว เราจะขัดประมาณนี้ให้มันทางเดียวกันอย่างนี้นะครับ ขัดเพื่อให้ ผิวของทองเหลืองเนี่ยที่เราล้างน้ำมันมาครับน้ำมันเบนซินมาให้มันหยาบเพื่อที่จะ ให้ฟิล์มติด ดีขึ้น ครับหลังจากแผ่นก็จะหลังจากขัดแล้วนะครับ แผ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะเราขัดไขมันออกใช่ไหม จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ นี่เป็นน้ำเปล่านะครับ อันนี้เป็นน้ำยาฟอก แล้วก็มาติดไดฟิล์มนะครับ ที่เป็นอีกชั้นหนึ่งครับ เราต้องอยู่กับน้ำนะทำกับน้ำ มันจะมีคัตเตอร์ฮะกรีดถึงที่มุมเขาครับ สวนขึ้นไปครับ แล้วก็จะมีเห็นไหม ที่เป็นแผ่นบางๆออกมา เนี่ย เห็นไหมครับที่แผ่นบางๆ ต้องทำกับน้ำตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าแผ่นมัน ติดกันแล้วมันก็จะขาดครับ ดึงออกไม่ได้ นะครับ
สว่างมากก็ไม่ได้
ติดแบบนี้ ฟิล์มตัวนี้ก็ตัดให้พอดีกับแผ่น เป็นฟิล์มตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าไดฟิล์ม ตัวนี้กำลังรีดน้ำออก ขั้นตอนก็จะยุ่งยากหน่อย นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราครับ เกากึก เตารีด อันนี้ก็ผ้า ที่เราจะรีดเพื่อจะให้ฟิล์มกับแผ่นติดกัน ให้แน่นๆครับ เรามีความชำนาญนะครับทำแบบนี้ คนที่จะไปทำแบบนี้กว่าจะได้มาแต่ละชิ้น เราก็จะลงประมาณ นี้ครับ ฟิล์มตัวนี้ก็คือ
คือต้นแบบ
เป็นฟิล์มต้นแบบ เราก็จะเอาตัวนี้ มาถ่ายบนตรงนี้ใช่ไหม แค่นั้นแหละ นี่ครับพอเรารีดน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็นำแผ่นเข้ามานี่ฮะ เราจะทำการรีดนะครับ รีดแผ่น เราจะรีดโดยตรงเลยไม่ได้ เราต้องใช้ผ้ารองนะครับ เราจะตั้งความร้อนไว้ ปานกลางนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันฟิล์มถ้าร้อนมากมันจะไหม้มันจะย่นนะครับ แล้วก็ค่อยรีดไปอย่างเงี้ยครับ รีดไปเพื่อที่จะให้ไดฟิล์มมันสนิทขึ้นอีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราแค่กรีดน้ำออก เนี่ยใช้ตัวนี้กรีดน้ำออกเมื่อกี้ อันนี้เราก็รีดไปเรื่อยครับ แล้วก็ ใจเย็นๆครับงานพวกนี้ครับเพราะว่าเป็นงาน มาดูแผ่นที่เรารีดแล้วได้แล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เรามือจับดูก็จะเป็น คือคราบน้ำที่เรารีดออกมาฟิล์มก็จะมาติดอยู่ที่ แผ่นทองเหลือง แน่นขึ้นสนิทขึ้น ครับประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็คือต้อง อัดแบบ ลงที่แผ่น คือแบบตัวเนี้ย แต่นี่จะเป็นเครื่องอัดแบบของเราครับเป็นเครื่องโบราณเก่ากึก คือก็จะเป็นแบบตัวนี้ ครับ มาดูขั้นตอนวิธีการอัดแผ่นนะครับอัดแบบ เนี่ย เราใช้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้
เนี่ย
สังเกตนี่ฟิล์มที่ยังไม่โดนแสงที่ยังไม่ได้ถ่ายจะเป็นสีเขียวอย่างนี้
เขียวๆอ่อนๆนะครับเนี่ยเราก็จะวางแบบตัวเนี้ย เสมือนจริงนะครับเป็นภาพเสมือนจริง ลงไป
เท่าชิ้นงานจริง
เข้าชิ้นงานจริงเลยครับ แล้วก็ปิดไว้เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนแค่นั้นแหละครับเพราะว่าแบบจะได้ในอยู่บนแผ่นทองเหลืองที่เรา จะทำอยู่กับที่ห้องค่อนข้างมืดนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดแบบก็คือไล่อากาศสุญญากาศนะครับ เนี่ย เราจะ
โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยถ่าย
เครื่องนี้ก็อยู่ประมาณ หลายสิบปีแล้วนะครับเครื่องอัดแบบตัวนี้อันนี้เป็นเครื่อง อัดแบบสุญญากาศนะ แล้วก็
20 กว่าปี
20 กว่าปีเนาะ เดี๋ยวมาสังเกตที่นี่ครับเข็มมันจะตีขึ้นมาถึงประมาณนี้ เริ่มขึ้นแล้วครับเข็ม แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมันก็จะอัดแบบลงมาเพื่อที่จะไล่ อากาศออกมาเพื่อที่ให้แบบนี้สนิท เพื่อที่ไม่ให้แสงเล็ดลอดเข้าไปผ่านครับ แล้วก็หลักการของเขาก็คือแสง เส้นดำๆเนี่ยไม่โดนแสงโดนบังไว้ ตัวฟิล์มโดนแสงมันแข็งนะแค่นั้นแหละครับ พอเราเอาไปล้างตัวที่มันโดนแสงมันก็ล้างไม่ออกเพราะมันแข็ง ตัวที่ไม่โดนแสงก็ล้างออกก็เป็นตัว เนี่ย เครื่องมือเราเหมือนหุ่นยนต์เลย คือดัดแปลงมาทุกสภาพอากาศ สภาพปีแล้วแต่การใช้งาน
เพราะ ก็ตั้งแต่ที่ซื้อมาก็ถึงเครื่องนี้ยังใช้ได้อยู่
มาดูเครื่องแล้วก็ คนต่อไปก็คือกดใช้ไฟของเราเป็นไฟอะไรนะ
หลอด แสง UV โดยเฉพาะ
เป็นหลอด UV เราจะใช้เวลามากี่นาทีในการ
ประมาณอันนี้ประมาณ2 นาที
ประมาณ2 นาทีใช่ไหมตัด เราจะ ประมาณ2 นาที ครับ นี่เป็นแสง UV แสงออกสีฟ้า
ออกสีถ้าจริงแสงมันจะออกสีม่วงนะ
เอาสีม่วงไหม
เคยซื้อมาน้องเคยซื้อให้กินแล้ว
ตอนนี้ ไฟดับแล้วนะครับแสดงว่าได้เวลาในการเอา
มันต้องกินต่อเนื่อง
ฟิล์มออกมาแล้วครับ มาดูวิธีการ มันจะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเอาฟิล์มออกยังไง
เมื่อก่อนพี่เปียกเขาแอนตี้ใช่ไหม ไม่ให้มึงถ่าย
ทำไม
พี่เปียกอะเขาบอกของอย่างนี้ถ่ายออกนอกโซเชียลเดี๋ยว รู้เรื่อง
นะครับ มันจะมีฟิล์มอีกชิ้นหนึ่งฮะบางๆฮะแล้วจะลอกออกมา ถ้าเราไม่ลอกเราจะล้างไม่ออกนะผมไปล้างเอง
ผมจะได้ถ่ายครับ
ถังเนี้ย มีส่วนผสมของโซเดียมคาร์บอเนตหรือว่าโซดาไฟแค่นั้นเองครับ เราจะผสมกับน้ำเปล่า เพื่อที่จะล้าง เนื้อฟิล์มที่ติดอยู่กับแผ่นทองเหลือง ที่ยังเหลืออยู่นะครับส่วนตัวนี้มันโดนแสงมันก็เลยแข็งก็เลยล้างไม่ออก เราก็จะล้างไปเรื่อยนะครับ โซเดียมคาร์บอเนตก็จะทำปฏิกิริยากับเนื้อฟิล์มตัวนี้คือเขาทำมาโดยเฉพาะก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นเห็นไหมเป็นสีออกขาวมนๆก็คือ คราบฟิล์มมันจะเริ่มหลุดออกมาแล้ว แล้วก็ล้างไปเรื่อยครับเพื่อที่จะให้ เนื้อฟิล์มหลุดออกมาให้หมด ครับแล้วก็ล้างไปก็เช็คไปเรื่อยนะครับ
คือลูกน้องขายลูกน้องไม่ได้ทำ ลูกน้องแค่
เห็นไหมครับ
ไหนส่วนใหญ่เป็นคนทำ
เนี่ย พอเราล้างเสร็จก็ได้ประมาณนี้ครับเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลย นะครับเนี่ย
ลูกน้องมีร้านก๋วยเตี๋ยว
อันนี้คือขั้นตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะแต่เราต้องไปกัดกรดก่อน กัด คือเหลืออีกหลายขั้นตอนนะครับ พอล้างเสร็จใช่ไหมอันนี้เป็นโซดา อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับเราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกรอบ นี่ล้างน้ำเปล่า มาตรวจดูว่าแผ่นที่เราล้างนี่มัน ตันไหมมันตัวหนังสือมันชัดไหมครับก็มาดูแบบนี้ ครับ แล้วก็เอาไปเป่าไปเช็ดให้แห้งครับ 4-5 นาที เนี่ย นะครับพอเราล้างจะได้โซเดียมคาร์บอเนตเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยก็คืออันนี้คือเสร็จเรียบร้อยไปประมาณ ครึ่งขั้นนะ ยังเหลือการกัดกรด นะครับนี่คือเป่าให้แห้งแค่นั้นนะครับแล้วก็มาดูรอยรั่ว นี่ครับประมาณนี้ นี่คือ
นี่พอเป่าไปเรื่อยสีฟิล์มจะเข้มไปเรื่อยๆ
ฟิล์มตัวนี้ถ้าโดนแสงจะเข้มไปเรื่อยนะครับ
ความร้อน
โดนความร้อนด้วย โดนแสงโดนความร้อนก็จะเข้มไปเรื่อย เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไปการกดอีกคลิปหนึ่งนะ